เอาละครับสำหรับท่านไหนที่ซื้อเครื่องวัดอุณหภูมินะครับของ Xiaomi รุ่นนี้ที่ผมจำหน่ายไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับให้ใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือโดยผ่านบลูทูธนะครับผม อันดับแรกนะครับเวลาที่เครื่องเข้ามานะครับเขาจะไม่มีถ่านมาให้นะครับผมจะแถมถ่านเข้าไปใน กล่องด้วยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับไปก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิหนึ่งกล่องนะครับพร้อมคู่มือเสร็จแล้วก็จะมีถ่านเนี่ยนะครับเป็นถ่านแบบกระดุมนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับหนึ่งก้อนนะครับที่จะไปในเซ็ตราคาสองร้อยห้าสิบบาทที่จำหน่ายนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับกันเลยนะครับว่าวิธีการตั้งค่าเซตไอ้เจ้าเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยนะฮะให้ใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับต้องตั้งค่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะอันดับแรกนะครับเมื่อเราได้ ของมาแล้วเราแกะกล่องออกมานะครับเราจะเจอเครื่องวัดอุณหภูมิหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าจะยังไม่มี ภาพหรือการวัดขึ้นนะฮะจนกว่าเราจะใส่ถ่านเข้าไปนะฮะการใส่ถ่านนะครับก็ทำไม่ยากนะครับอันนี้คือด้านบนนะเราจะมองนี้ด้านบนมันจะมีรูเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นรูที่ใหญ่กว่าแบบนี้นะครับเราจะต้องแกะนะครับ แกะฝาอ่าโดยรูดเนี่ยนะครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ รูดฝาออกหมดนะครับก็จะพบกับที่ใส่ถ่านด้านหลังนี้นะครับผม อันนี้คือเราใส่ถ่านไว้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราแกะถ่านออกมาครับ แล้วเดี๋ยวเรานี่นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ถ่านเอาละครับเครื่องมานะครับมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้คือไม่มีถ่านมาให้นะครับถ่านนี้ก็จะแถมไปข้างนอกเพื่อนๆก็ต้องเอาถ่านนะครับใส่ไปทางด้านนี้นะครับเอาทางด้านที่เป็นไอตัวแบบนี้นะครับใส่แล้วไอ้ด้านที่มีเครื่องหมายมีตัวหนังสือเอาไว้ข้างหลังนะครับเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือเขียนอยู่นะครับเอาไว้ข้างหลังหันออกมาแล้วก็กดลงไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝาเข้าไปนะครับเหมือนเดิมไอ้รูตรงนี้นะครับจะอยู่ทางด้านเดียวกับรูเล็กๆข้างบนนะครับเวลาเราปิดฝา เอาละครับเราก็กดให้สนิททั้งสี่ด้านนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับตอนนี้เราก็มีตัวอุณหภูมิขึ้นแล้วแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดความชื้นนะครับถ้าเราไม่ได้จะต่อเข้ากับมือถือนะครับเราสามารถเอาตัวนี้ไปไว้ในโรงเรือนได้เลยแต่ข้อควรระวังคือเราอย่าให้มันโดนน้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราสามารถจะหาถุงพลาสติกนะครับคลุม ถุงแกงถุงร้อนอะไรก็ได้ครับคลุมเอาไว้นะครับอย่าให้น้ำสะบัดมาโดนกับเครื่องโดยตรงนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับแล้วก็ห้ามทำหล่นนะครับสองอย่าง ถ่านก้อนหนึ่งที่เราใส่นะครับจะอยู่ได้หนึ่งปีนะครับสามารถ standby วัดอุณหภูมิได้หนึ่งปีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเข้ากับมือถือของเรานะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ได้ไปก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วพอเราแกะกล่องออกมานะครับมันจะมีคู่มือเล่มนี้อยู่นะครับ อของ Xiaomi ให้เราเปิดไปนะครับที่หน้าที่ห้านะครับตรงนี้จะเขียนว่าหน้าที่ห้าเราจะเจอกับตัว คิว อาร์ Code นะครับให้เราสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสแกนให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาละครับพอเราเปิดมาหน้าที่ห้าแล้วนะครับให้เราเปิดโปรแกรม ไลน์ นะครับ อ พอโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ เราจะต้องอยู่ในหน้าหลักนะครับเขาจะเขียนว่าหน้าหลักตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปตรงนี้นะครับตรงช่องค้นหาเนี่ยมันจะมีรูปเป็นการสแกนนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้นะครับเข้าไปสแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับนี่นะครับ อ่าพอสแกนเสร็จนะครับมันจะมีลิงก์ขึ้นมาตรงนี้นะครับให้เราแตะ ตรงนี้นะครับเพื่อเปิดลิงก์นะครับ มันจะพาเราไปที่แอปพลิเคชันชื่อว่า Mi Home นะครับ Mi Home ใน Google Play นะครับ เมื่อเราเจอแอป Mi Home นะครับเราก็ทำการติดตั้งนะครับ
เราก็รอสักครู่นะครับ
ใช้เวลาประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดครับเปิดเข้าไปนะฮะ อ่าอ่านข้อกำหนดเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ยอมกดยอมรับและดำเนินการนะครับ อ่าทีนี้พอมันขึ้นหน้านี้เราก็กดยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกประเทศที่เราจะใช้งานนะครับก็คือประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราก็ค้นหาที่ประเทศไทยนะครับ เอาละครับเจอแล้วประเทศไทยนะครับเพื่อนๆก็แตะไปที่ไทยนะครับเนี่ยแตะตรงคำว่าไทยเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ เอาครับ อ่านี่ก็เข้ามาสู่ในแอป Mi Home นะครับ เขาจะถามว่ามันเป็น ให้เราลองใช้งานเลยไหมนะครับเราก็กดว่าลองเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกคำว่าเลือกทั้งหมดนะครับ อืม เลือกทั้งหมดเสร็จแล้วก็กด ถัดไปนะครับ แล้วก็กดอนุญาตเขาถามว่าอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งของคุณไหมกดอนุญาตนะครับ นี่นะครับก็จะเข้ามาสู่ในหน้าแอปของ Mi Home แล้วนะครับตอนนี้ พอเราเข้ามาในแอป Mi Home เสร็จนะครับเขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับเราก็กดเข้าไปนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เบอร์โทรศัพท์นะครับกับรหัสผ่านที่เราตั้งนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เราเข้าไปครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ เอาละครับพอเราใส่เบอร์กับรหัสเรียบร้อยก็ให้เรากดที่ นี้นะครับ Agreement ตรงนี้ติ๊กที่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้ครับ อ้าว เขาบอกว่ารหัสประเทศไม่ถูกต้องนะครับ ในกรณีนะครับที่เราใส่ทั้งเบอร์โทรและรหัสผ่านแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้นะฮะมันจะขึ้นตัวสีแดงแบบนี้นะครับให้เราข้ามไปตรงนี้เลยครับตรงที่รูป Facebook นะครับเราก็กดที่รูป Facebook ครับ อ่ามันจะดึงชื่อของเราขึ้นมานะครับอ่าแล้วเราก็ตรวจดูว่าใช่ของเราไหมถ้าใช่นะครับเราก็ดำเนินการต่อในชื่อนี้เลยนะครับใน Facebook ของเรา นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้เข้าสู่ระบบของ Mi Home เรียบร้อยนะครับเขาถามว่าจะบันทึกรหัสผ่านอันนี้ไหมอ่าเราก็บอกว่าเราจะบันทึกหรือไม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่ใช้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเชื่อมต่อกับบัญชีนะครับ เมื่อกี้เราสร้างบัญชีใหม่เสร็จแล้วเขาถามว่าสร้างบัญชีใหม่ใช่ไหมครับเรากดปุ่มสีส้มเมื่อกี้เข้าไปสร้างนะครับเสร็จแล้วมันบอกว่ายังไม่มีอุปกรณ์ใดๆในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องบวกกดบวกตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องเปิดบลูทูธนะครับต้องการเปิดบลูทูธไหมเราก็บอกเปิดนะครับ เอาละครับ แล้วเราก็ต้องอนุญาตให้ใช้บลูทูธอ่ากำลังเปิดบลูทูธนะครับพอเราเปิดบลูทูธเสร็จนะครับเราก็มาเลื่อนหาอุปกรณ์ของ มี่นะครับก็คือเครื่องวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับว่าตัวไหนเราจะเชื่อมกับไอตัวเครื่องวัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เลื่อนหานะครับ เพราะว่าของเสี่ยวมี่นี่อุปกรณ์เขาเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เราเลื่อนมาตรงนี้เราจะเห็นนะครับ เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นมี่สองนะครับ เราก็ติ๊กที่ตรงนี้ครับ เขากำลังค้นหานะครับ ค้นหาและเชื่อมต่อ กับไอตัวเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เขาให้วางโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆกับเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ตอนนี้กำลังเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปนะครับกำลังเพิ่มโทรศัพท์เข้าไป เครื่องนี้เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องวัดอุณหภูมิ เอาละครับ เสร็จแล้วมันจะมีการติ๊กถูกสี่อันนะครับ ก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็จะให้ตั้งชื่อนะครับ ว่าไอตัวเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ย เราจะตั้งไว้ในห้องไหนนะครับ ก็สมมุติว่าเราอาจจะกดบวกแล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่ไปเลยนะครับ ว่าเป็นโรงเพาะเห็ดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดบวกแล้วก็พิมพ์ว่าเพาะเห็ดนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับเอาละครับ เสร็จแล้วเราก็มากดถัดไปครับ ตั้งชื่ออุปกรณ์แล้วเรียบร้อยก็กดถัดไปครับ เขากำลังรับ เอาละครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็กดตรงนี้ครับ มาเริ่มกันเลย เรียบร้อยครับผม อ่า ยัง ยังอีกนิดนึง ยอมรับและดำเนินการ ตอนนี้กำลังจะซิงก์กับเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ กับโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว อุณหภูมิที่เครื่องวัดก็มาแสดงในโทรศัพท์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเครื่องวัดตัวนี้นะครับ เขาจะเก็บประวัติต่างๆไว้นะครับ ลองกดดูนะครับ เนี่ยที่คำว่าประวัติเนี่ยนะครับ เขากำลังซิงค์ข้อมูลอยู่นะครับ นี่นะครับ จะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราดูนะครับ จะเป็นเวลาเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ดูวันดูเดือนนะฮะ ได้หมดเลย ก็กำลังซิงค์ข้อมูลอีกรอบนึง อ่า เดือนนี้เราวัดมากี่วันแล้วนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้เท่าไหร่ ต่ำสุดของวันนี้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็จะทำให้เราดูได้ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นการตั้งค่าเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ของ Mi Home ตัวที่ผมจำหน่ายไปให้เพื่อนๆนะครับ ก็ลองเอาไปปรับเพื่อใช้ เก็บข้อมูลในโรงเรือนได้นะครับ มันจะมีบันทึกประวัติไว้นะครับส่วนใครที่ ใช้แล้วดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเป็นวิธีการติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นการตั้งค่าขอบคุณนะครับทุกท่านที่อุดหนุนและติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ